การพูดมีคุณค่าครับ แต่ว่าหลายครั้งนะฮะการไม่พูดเนี่ยกลับมีคุณค่ายิ่งกว่านะครับ การพูดมีคุณค่าครับ แต่ว่าหลายครั้งนะการไม่พูดเนี่ยกลับมีคุณค่ายิ่งกว่านะครับ เขาบอกไว้ว่า สิ่งที่อ่อนโยนที่สุดนะใต้หล้าแต่ว่ากลับสามารถสยบสิ่งที่แกร่งที่สุดในปฐพียิ่งแข็งยิ่งพังง่ายครับยิ่งอ่อนยิ่งปรับเข้ากับสรรพสิ่งได้นะครับสิ่งมีรูปลักษณ์ครับย่อมมีวันผุพังครับสิ่งที่ไร้รูปลักษณ์ครับจึงจะอยู่ได้ยาวนานนะครับคนมักจะเห็นคุณค่าของความมีจะมีสักกี่คนฮะที่เห็นคุณค่าของความไร้นะฮะเหมือนที่เรารู้ว่าการพูดครับมีคุณค่าแต่ว่าหลายครั้งนะการไม่พูดเนี่ยกลับมีคุณค่ายิ่งกว่านะครับอยู่ที่เรานะว่าเราเนี่ยสามารถเข้าถึงสิ่งนั้นหรือไม่นะครับเมื่อเราได้เรียนรู้คนมากๆเข้าครับ เราจะได้รู้ว่าไม่ใช่ทุกคนครับที่เหมาะกับเราไม่ใช่ทุกคนครับที่คู่ควรอยู่ในชีวิตเรานะไม่ใช่ทุกคนฮะที่จะดีอย่างที่เราเห็นนะแล้วก็ไม่ใช่ทุกคนฮะที่จะเป็นอย่างที่เราคิดนะครับจงใช้นะจงอย่าใช้อารมณ์ฮะในการตัดสินคนแต่ว่าจงใช้เวลาที่จะเรียนรู้กันครับไม่มีใครได้หรือว่าเสียอะไรตลอดไปนะเพราะว่าไม่มีใครหรือว่าสิ่งไหนๆคงอยู่ตลอดไปโดยไม่สูญสิ้นนะครับขอเพียงให้รู้ว่ารู้จักความพอดีครับรู้จักเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เรามีให้มีความสุขนะครับอย่าพยายามไขว่คว้าหาความสุขในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงอยู่กับปัจจุบันให้ได้อยู่กับใจของเราที่สงบครับคนที่มองโลกในแง่ดีครับใช่ว่าจะไม่มีเรื่องทุกข์ใจนะครับเพียงแต่เขาเนี่ยมองหาความทุกข์ด้วยความเข้าใจครับและอยู่กับมันได้โดยที่มีความสุขในหัวใจในหัวใจมีความสุขก็คือไม่ลดลงเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเราควร อยู่แบบว่าบางครั้งเนี่ย ไม่พูดบ้างก็ได้ครับ อย่าลืมกดติดตามนะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะในช่องของ DJ เกิดเพราะปากนะฮะเราก็จะพูดทุกเรื่องนะที่คิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังนะอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักเรื่องราวของชีวิตเรื่องราวของการงานนะก็พูดทุกเรื่องฮะเรื่องดวงเรื่องโชคชะตาสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ